สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูเจ้าพวกตัวเล็กๆหลังบ้านกันนะ ทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้สักประมาณ ไม่ถึง10วันเนาะที่เราแกะเจ้ากระถางไอ้ถังเนี่ยไอ้กระมังเนี่ยแล้วก็ใส่ถุงให้น้องอะ่ะ มันยังแค่ถึงแค่ขอบถังเนาะขอบกระมัง ทีเนี้ยวันนี้เรามาดูหลังบ้านเลยแล้วก็เราก็เห็นว่า โหแม่งมันโตมันแบบ เฮ้ย มันโตขึ้นเยอะมากอะเราก็เลยจะแกะออกมาดูว่า น้องเนี่ยขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวนะ นี่นะคะ คือว่าน้องอยู่ในถุง แล้วคือโตเร็วมากค่ะ เริ่มกัดสีแล้วนะ สวยมากอะ เลี้ยงในถุงแบบนี้ก็ดีเนาะไม่ต้องรดน้ำ <laughs> แล้วก็ น้องก็โตอยู่นะ ชอบวิธีนี้ ฉันชอบเหลือเกิน สวยไหม ไงล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลายเป็นแอดมินจำเป็นไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากคุณสาเราติดภารกิจต่างจังหวัดเราก็เลยต้องทำหน้าที่ดูแลต้นไม้เอง ฝากเพื่อนๆติดตามช่องด้วยนะ อาจจะไม่รู้เรื่องบอนมาก แต่ว่าก็จะอัปเดตความสวยงามให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ เลี้ยงตามภาษา <laughs> รอเจ้าของมา นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดูนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เด็กๆกำลังโต บ๊ายบาย